วันนี้มาพบกับ เอื้อเอยทาเล่น เอื้อขอท้า เอยขอเล่น เย้
น้ำพุร้อนพรรั้งบ่อดังของระนองนะครับ
อือตื่นเต้นจัง อยากไปแช่ แต่มาม่ามันร้อนไหมอะ
น้ำพุร้อนก็ต้องร้อนสิคะ แต่ว่าเนี่ยวันนี้อากาศมันเย็น แช่น้ำพุร้อนก็จะโอเคหน่อยฟินฟิน
เย็นนิดนึงใช่ไหม อะไร
ทางเข้าอุทยาน เราจะไปกันที่จอดรถนะคะ
เราก็ซื้อบัตรเข้าชมอุทยานแล้วนะครับ อ่า ผู้ใหญ่ห้าสิบบาท แล้วก็เด็กตัวเล็กก็คนละยี่สิบ
อืมเออแต่เอยไม่ใช่เด็กตัวเล็กแล้ว
แล้วเดี๋ยว
เออโตแล้ว
อ่า โอเค แล้วพอเดี๋ยวจะถ้าจะแช่น้ำร้อนก็ผู้ใหญ่ยี่สิบบาท เด็กคนละสิบบาท
ไปกันเลย
จบมาถึงแล้วนะคะ ลงไปเลยใช่ไหมตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ
ดูสิครับธรรมชาติสวย
ดูสิครับธรรมชาติสวยมากเลย
สวยจังเลยเนี่ยดูตรงนี้มีน้ำสีเขียวเลยอ่ะ วัดไม่เคยมาเลย ก็ดัง
สวยจริง คุ้มมาก
เนี่ยพาข้าวมา
ตอนนี้สถานการณ์น้ำปกตินะคะ
น้ำน้ำสวยมากเลยอ่ะ สีเขียวอ่ะ
อันนี้ก็คือต้นมะข้าวมะแกงลิงนะครับ นี่ต้นแม่ตรงนั้นมีอะไรด้วย
ต้นตีนนกเหรอลูก
ไม่ใช่แม่ ตีนนก ตีนนกมันคือต้นไม้ เออตีนนกหัวขวานแน่เลย นกหัวขวานจะมาเอาปากมาเจาะเจาะเจาะแล้วก็ใช้ขาทำแบบนี้ป๊าป๊าดูสิ มีตีนนกติดอยู่ด้วย
แล้วเขาเดิน
เออ
อันอ่านนี้ก่อนอ่านนี้ก่อน
เอ่อหลุมขี้เกียจ
ฉันเกิดมาได้อย่างไร
เราเกิดมาได้อย่างไร
น้ำแร่ร้อนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติชนิดหนึ่ง
น้ำแร่ร้อนดึง
ซึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ให้ทราบว่าใต้เปลือกโลกลงไปมีพลังงานความร้อนกักเก็บสะสมตัวจำนวนมากกว่าปกติ ความร้อนดังกล่าวมาจาก
โอ้ดัง
หินอัคนี รู้จักหินอัคนีไหม
ไม่รู้จักอ่ะ
ที่ยังคงความร้อนอยู่หินอัคนีก็คือเหมือนเป็นหินภูเขาไฟอ่ะ
นี่เหรอ
อืมเนี่ย เมื่อฝนซึมผ่านชั้นดินและหินลงไปความร้อนที่กักเก็บอยู่จะทำให้อุณหภูมิของน้ำสูงขึ้นจนกลายเป็นน้ำร้อน หรือไอน้ำโดยคุณสมบัติทางเคมีและกายภาพจะเปลี่ยนไป น้ำร้อนดังกล่าวจะไหลหมุนเวียนแทรกขึ้นมาทางรอยแตกเลื่อน ขึ้นสู่ผิวดินและปรากฏเป็นลักษณะของน้ำพุร้อน และเนื่องจากไหลผ่านชั้นหินหลายชั้นก่อนที่จะออกมาสู่ผิวดินจึงอุดมไปด้วยแร่ธาตุและละลายอยู่หลายชนิด
มีภาษาอังกฤษด้วยป้าป๋า
ว้าว Hot spring is one of the natural phenomena which indicate that there is an accumulation of
ป้าไปไปดูตรงอื่นกัน
thermal power in an irregular quantity beneath the earth's surface.
หืม
The heat comes from hot
เนาะ
ground.
เราจบกัน present แค่มีเท่านี้เดินต่อกันเถอะค่ะ
ฮะ แค่นี้ก่อน
<laughs> ไม่มีน้ำกินนะคะ
ไปกันไป
ถ้ามาอ่านต่อ
ต่างจากเขาตรงไหน บ่อน้ำร้อนพอบ่อน้ำแร่ร้อนพรรังตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว โดยน้ำแร่ร้อนมีลักษณะใสสะอาดไม่มีกลิ่นกำมะถันและก๊าซไข่เน่า บ่อน้ำแร่ร้อนพรรังเกิดจากสายน้ำแร่ร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ
อืม
สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสี่ องศา ร้อนไหม ไหลซึมออกมาจากผิวดินและกระจายเป็นแห่งมีตาน้ำมากถึง สิบสาม ตาน้ำ
คืออะไรอะตาน้ำ
ตาน้ำก็คือเป็นบ่อน้ำใต้ดินที่มี น้ำออกมาไหลไม่ขาดสาย เจ้าฟ้าสัญลักษณ์ของ จังหวัดระนองนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวบ่อน้ำแร่ร้อนพร
ตอนนี้เราก็จะไปจุดลงทะเบียนแล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะ
อะไรครับ
ไปแช่น้ำแร่กันหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนว่า
เดินเล่นเดินเที่ยวเดินดูชมก่อนก็ได้ถ้าจะแช่ก็ต้องมาลงชื่อมาจ่ายค่าแช่น้ำแร่ด้วย
ครับผม ท่านได้ใช้อานุภาพของสายน้ำทั้งสองในการเป็นวารีบำบัด ช่วยให้ผ่อนคลายและสร้างพลังให้กับตัวเองท่ามกลางผืนป่าอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเงาเงาเงา
นี่คือแผนที่นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตอนนี้คืออะไรอ่ะ
น้ำร้อนไง
เราอยู่ตรงไหน
<laughs> ถังเบียร์
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้หรอ
สี่สิบเอ็ดองศา แช่ไหมแม่แช่ไหม
ใช่อยู่แล้ว เราอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
อ่าใช่จุดที่คุณยืนอยู่ เดินดูก่อนนะถ้าจะแช่ต้องไป
มีหน้าเออเราอยู่ที่ตรงนี้ จุดที่คุณยืนอยู่
อืม
ไปเดินไป
ห้องเปลี่ยนชุดอยู่ตรงนี้ ห้องเปลี่ยนชุด
เดินดูก่อนถ้าจะแช่หรือเปล่านะ กล้าแช่เปล่าร้อน
ก็แช่แน่นอน
เก้า อันนี้สี่สิบเอ็ด
ไม่มีเขาแช่ เพื่อดูสังคม
อืม
เนี่ยแช่ไม่เกินสิบนาที สิบนาทีเองแม่ มีชุดเปลี่ยนหรือเปล่าเด็กๆ
ตรงนี้ล้างมือเหรอ โอ้เขาเปิดน้ำทิ้งแบบนี้ จุดวางของจะมีจุดวางของให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีสัมภาระมา แช่ตัวครั้งละไม่เกินสิบนาทีนะคะ
มาอยู่นี้แน่นอน
ก่อนแช่โปรดล้างเท้าล้างตัวก่อนลงแช่
สี่สิบ อันนู้นไม่รู้ร้อนเปล่าร้อนไหม
มีห้องห้องเปลี่ยนชุด
ร้อนแน่เลย
ตอนนี้ที่เลย ผมรักหนู
เท่าไหร่
แต่เราบอกจะมีอุณหภูมิบอกอยู่นะคะว่าความร้อนเท่าไหร่ นี่บอกอะไรอ่ะ บอกที่ร้อนจัดที่สุด
Hello.
อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิน้ำแร่วันนี้ สี่สิบเอ็ดองศา
สี่สิบเอ็ดองศานี่
ตรงนี้เป็นห้องน้ำ น้ำใสมากเลยนะ
แม่ดูสิปลาด้วย ปลา
บริเวณเล่นน้ำสำหรับเด็กภายใต้การดูแลของผู้ปกครองระดับน้ำลึก
แม่แม่ตรงนี้มีปลา
ตอบตีให้
ศูนย์จุดห้าถึงหนึ่งเมตรตรงนี้นะคะ
น้ำมันร้อนเปล่า
ข้อสอง
อ๋อน้ำเย็น
เย้
บ่อน้ำร้อนตรงนี้สิใช่บ่อใช่บ่อ
แล้วก็เปลี่ยนผ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วก็กำลังจะไปเล่นน้ำนะ
นี่บ่อนี้นะน้ำไม่ร้อนมาก
พักนะคะ
ดักอยู่ เดี๋ยวปีลงไปตรงนี้เลย
หมูมี
เดินไปเลยค่ะเดินไปข้างหน้าเลยลูกไป
ตอนนี้น้องเอ๋ยกำลังกลัวปลาตอดตีนอยู่นะครับ ปลาไปไหนของปลาเนี่ย
เอ้ยมัน
ปลาใส่ใส่นั้นน่าจะเป็นปลาทรายนะปลาทราย ได้ถ่ายไหม สนุกมากเลยนะครับ
อืม เย็นจัง
น้ำบ่อไหนที่น้ำบ่อ
นี่มามานั่งนี้มา ไม่มีปลามาเร็ว เจี๊ยบ อ๋อเย็นจัง
ผมชอบว่ายน้ำในธรรมชาติ นี่
มานั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งบนตักป้ามา
น้ำเย็นไหมครับ
เย็นมากเลยครับ
แม่ แม่
สนุกมากเลย
นั่งดูสิ สบายไหมครับ เอาเอาหัวจุ่มค่อยๆหัวจุ่ม
อู้อยากเล่นตรงนี้ทั้งวันเลย
สบาย เย็นเจี๊ยบเลยใช่ไหม สบายหนูว่าอยู่นิ่งๆแต่ป้าจับจับไม่ไหวก็หนูดิ้นน่ะ <laughs> สบายจัง
โอ้หวานหนูด้วย
สบายไหม ปลาตอดหนักมาก แบบนี้เลยใต้น้ำตอนนี้
ป๊าป๊าจะไล่ปลาให้ปลาเอง สนุกมาก ลื่นมากเลยนะครับ ลื่นมากเลยระวังหน่อยระวังใส่ด้วย เดี๋ยวจะข้ามไปหาแม่นะ
ปลาไม่ตอดแบบปลาเลยกัน อ๋อ คล่องเลย ตาม
มาถึงแล้ว
สนุกไหมลูก
สนุกมากเลยครับ
ระวังหินบาดนะ
โดนปลาตอดด้วย
อ๋อ ปลาตอดยังไงลูก
ปลาตอดแบบ เขาบอกบอกว่าให้ลงมาแช่น้ำเย็นก่อนไปแช่น้ำร้อนนะครับ
เพื่ออะไรครับ
เพราะว่า ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราลงไปในน้ำร้อนเลยอ่ะมันจะร้อนนะครับ เพราะว่าตัวเรายังเปล่าอยู่เลย
เพราะร่างกายของเราจะปรับตัวไม่ทันครับ
เพราะว่าร่างกายของเราจะปรับตัวไม่ทันครับ ก็เลยมาเล่นน้ำเย็นก่อนนะครับ ตรงนี้ปลาไม่ต่อยเลย จริงเหรอ เพราะว่ามันอยู่ที่น้ำตกไง ปลาก็เลยไม่ต่อย ถูกไหมป๊า
น้ำรสชาติดีมาก
น้ำแร่ปลาน้ำแร่
ใส่หมากเลยน้ำ น้ำตกใส่ใส่แบบนี้ที่บ้านเรามันจะมี
ปลาก็ไม่รู้ว่าทำไง ทำได้ ป๊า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 หนึ่งในหินเยอะนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งในหินน้อยนะครับ ผมมาที่หินน้อยเพราะว่าหินทิ่มตีนผมจนช้ำแล้วหมดแล้ว แต่อย่าไปมากเกินไปนะคะเพราะว่าน้ำมันจะดูดเราลงน้ำลึกสองเมตรเลย ตรงนี้น้ำลึกประมาณครึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรนะครับ ไปที่เล่นสำหรับเด็กครับ เด็กเต็มเลยนะครับแต่มีสามคน มีสี่คนเองคือน้องเอ๋ยผมแล้วก็เขานะครับ
ป๊าป๊าอืดแล้วป๊าป๊าอืดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ให้มาแช่อีกทีเพราะว่า เพราะว่าถ้าร้อนมากเกินไปตัวจะพองเลยนะคะ ยี่ฟ้าตอบอุ่นมากเลยครับตอบแบบเด็ก อีกตัวนะครับตอบตรงนี้ครับ
แล้วต่อตรงไหนบ้างครับ
รู้สึกว่า รู้สึกเหมือนเอาอะไรมาจิ้ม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 อ่ะ ผมจะขึ้นไปที่บ่อน้ำร้อนแล้วนะครับ ไปกันเลย ไป
แล้วเราก็จะมาแช่
เอาเร็ว
น้ำร้อนน้ำพุร้อน
แต่หนูร้อนเลยอ่ะ
อุณหภูมิน้ำพุของบ่อนี้ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ
นี่เป็นองศาเลยเหรอ
โอ้ค่อยๆหย่อนเท้าลงมาทีละนิดเดียว ยืนยืนยืน ต้องยืนอยู่
ร้อนเกินไปไหมป๊าป๊า
โอ้ยเท้าทำไม
อย่าเต้นอย่าเต้นถ้าเพื่อ บุกเข้าๆอย่างเงี้ยมันก็จะร้อน
แต่เท้า
อ่าจุดต่อไปก็ลงไปปรึง เริ่มมาเร็ว
ร้อนมากเลยอ่ะ
เอื้อค่อยๆจุ่มค่อยๆจุ่มทีละทีละทีละขั้น แล้วก็ยืนอยู่สักพักหนึ่งยืนสักพักหนึ่งนับหนึ่งสองหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าก็ลงมาอีกขั้นหนึ่ง อ่า
หนึ่ง
แล้วเนี่ยถ้าเอื้อขึ้นแบบเนี้ยมันก็จะ สู้ไม่ได้
ร้อนตัวพองเลย
ไม่พองฮะ
ค่ะหนูไม่เห็นพองเลยแต่ว่าผมไม่ไหวแล้ว
ดูเขาเขาแช่ทั้งตัวเลยเห็นไหมมาเร็วเร็ว
เร็ว ลองแค่ตัวเลย
เดี๋ยวสุกครึ่งตัวนะเอื้อ
มันต้องค่อยๆลงเรือ
ต้องให้สุกทั้งตัว
ร้อนจังร้อนมากเลย
เออไม่สู้เลยนิดเดียว
ร้อน
นิดเดียวค่อยๆลงมานิดเดียวนิดเดียว
ร้อนนิดนึงแต่ หนูก็ทนได้
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวอย่ากระโดดอย่ากระโดดขึ้นก็พอเพราะว่ายิ่งกระโดดยิ่งเย็นยิ่งร้อนยิ่งเย็นยิ่งร้อนพี่ยิ่งยิ่งแสบเห็นไหมพอยืนสักพัก ยืนสักพักได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พี่คือมนุษย์ยอดมนุษย์ที่ทนความร้อนได้ถึง สี่พัน องศาติ้ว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  ดูน้องเอ๋ย
ฟ้าสี่พันเลยเหรอ
อ่ะ อ่ะตอนนี้เราก็ค่อยหย่อนตัวลงไปแบบนี้
ยังพ่อผมไม่อยากหย่อนตัวผมอยากเชื่อเฉย
โอ้ อ่ะค่อยๆนั่งบนตัวป๊า
ผมพอกับตัวไม่ได้ โอ้ผมรู้นะ แม่ค่ะป๊าป๊าเดี๋ยวมันจะสุกไปครึ่งตัว
สบายจังเลย
หนูสุกเต็มที่แล้วเหมือนโดนเผาเลยแหละแช่ครั้งละสิบนาทีอ่ะ
อืม
ได้แต่แก้ผ้าเลย
อืม
แก้ผ้าแช่เลย
เปี้ยแช่ได้แล้วเห็นไหมแม่
อีดี
ถ้าเปี้ยขยับตัวเยอะอะมันจะร้อน
ตอนนี้หนูใกล้สุกแล้ว
เอื้อเอื้อ
เดี๋ยวอีกสามวินาทีหนูก็จะสุกแล้ว
เอื้อเอื้อร้อนไปถึงคอแบบนี้
ตัวอะไรอ่ะหนึ่งสอง
ไม่รู้
สุกเต็มที่แล้วอ้า
เอื้อร้อนไปถึงคอแบบนี้
แล้วก็แช่น้ำร้อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดหมายต่อไปของเราก็คือร้านส้มตำนะครับเราจะไปกินอาหารเที่ยงกันครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เราก็จะกลับกันแล้วนะคะขนาดเด็กยังยืนได้เลยพี่สุมา
เออ
แล้วนะ